หัวหน้าครับหัวหน้าครับ
ครับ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 
ผมอยากรู้ว่าเพราะว่ามี เอฟ ซี ถามมาว่าทำไมรถแห่เอกซาวด์ถึงใช้ power เยอะจังครับ
เอาได้อ่านชื่อไหมว่ารถแห่อะไร
รถแห่แต่งครับ
เออมันก็ต้องแต่งทุกอย่างรถแห่คันนี้ แต่งทุกอย่างแต่งทุกที่ดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่าแต่งก็เหมือนใครเห็นไหมเนี่ย
โอ้โห ก็เห็นลูกค้าบางคันที่เอามาจูนกับเราเนี่ยผมผมเห็นแค่ใช้แค่สี่ห้าแท่นเองนะครับ
โอ้คันนี้มันก็มีการแต่งหลายอย่างคือเอาง่ายคืออัดอัดเทคโนโลยีต่างๆใส่ในรถแห่แต่งของเราสำหรับคันนี้
ครับ
คันนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากตระกูลพวกเครื่องเสียงรถยนต์เห็นไหม
ครับ
เครื่องเสียงรถยนต์อ่ะเบสแค่สี่ดอก เปิดขึ้นอยู่ได้ไหมโอ้โหอย่างแรงใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
คันนี้ก็ได้เทคนิคมาอย่างนั้นมาเสริมแต่งโดยการโมลำโพงเนี่ยลำโพงดอกที่เราใช้อยู่บนรถเนี่ยเป็นดอกแค่สองโอห์มเลยนะ
ครับ
ดอกแค่สองโอห์มเอาง่ายๆคือลำโพงสี่ดอกรวมในดอกเดียวเก็บไว้ลำโพงสี่ดอกคือลำโพงทั้งหมดแปดโอห์มยังไม่สี่ดอกเรามาขนานกัน ให้เหลือสองโอห์มเนี่ยอันนี้คือ ดสองโอห์มในดอกเดียวเลยถือว่าอัดแน่น
อ๋อ
สองโอห์มเดียวข้อดีคืออะไรครับ power ทำงานได้กำลังวัตต์เต็มที่ก็เหมือนเลขโอห์มที่เราคุยกันน่ะ power ทำงานเป็นโอห์มแปดโอห์มสี่โอห์มสองโอห์มเนี่ยจะทำงานต่างกันที่วัตต์ทีนี้
ครับ
เราใช้ลำโพงสองโอห์มแล้ว power เราก็ต้องเยอะตามเพราะว่า power เราใช้ ขับแค่ข้างละดอกเท่านั้นในการทำงานของ
อ๋อ
power ทำไมเราใช้ power เยอะกันไปไปชมกันว่ามันเป็นยังไงนี่เป็นรถแห่เอกซาวนี่ก็เพิ่ง
ครับ
เนี่ยเพิ่งเปิดเผยว่าเราใช้อะไรบ้างเนี่ยรถตัวเองไม่ยังไม่เคยเปิดเผยได้เนี่ย
ครับ <chuckles>
แต่คันนี้ก็ยังเป็นรถแห่แต่งอยู่ยังใช้อุปกรณ์หลายสิ่งหลายอย่างรวมกันคือเอาง่ายๆ รถอะไรบริษัทสมมติว่าคันนี้มีปัญหาก็สามารถมาลักอะไรบริษัทไปได้นี่เป็นรถอะไรบริษัท
ครับ <laughs>
เห็นไหมนี่อันนี้ power แค่ส่วนหนึ่งนะที่เราใช้กันเราก็ใช้ สองจุดห้า เค ตามจริงเราตั้งใจใช้ สองจุดห้า เค ทั้งหมดแหละ
ครับ
แต่ power มันไม่มีผลิตไม่ทันแล้วก็ต้องใช้แบบ
อืม
สายพันธุ์ผสมไปก่อนเออ เนี่ย สองจุดห้า เค ก็ ขับชนะดอกชนะดอกดอกไปเลยนะเนี่ยชนะดอกแท่นี้ขับสี่ดอกสี่ดอกอย่างที่เก้าจุดสองเท่านั้นเนี่ยขับได้แค่สองดอกเท่านั้นนะ
ครับ
ไม่ได้ถึงสี่ดอกนะว่าเราทำงานที่โอห์มของ power ของเราเนี่ย power ขับเบสนี่เฉพาะชุดหน้าเราก็มีแค่นี้เสียงกลางเนี่ยเสียงกลางก็มีแค่นี้สองสามแท่นเองมีแค่นี้กระทั่งที่กลางเราหลายทางก็มีแค่นี้
ครับ
สำหรับเสียงกลางของเรา แล้วก็ power กลางเราก็ใช้หลายแท่นกว่ากว่าระบบหลายๆอันเพราะว่ากลางเราเป็นห้าทางหกทางทีนี้แต่ละ volume คนละความถี่นะกระท่อมอย่าง volume เนี้ยอีกความถี่หนึ่งเนี้ย volume นี้ความถี่หนึ่งเนี่ยเนี่ยแต่ละความถี่เนี่ย
อ๋อ
power ขับกลางสี่ตัวเนี่ยสี่แปด volume เนี่ย ทำงานแทบจะคนละความถี่เลยเพราะว่าเราต้องการลดจุดเฟดของรถให้ยากมากที่สุด
ครับ
ตัวเนี้ยรถแห่เราเนี่ยเอกซาวคันเนี้ยกลางข้างเรายังไม่ได้ต่อเลย
ครับ
เราใช้หลักสูตรการตัดความถี่เพื่อดันเฟดออกเพื่อด้านข้างรถได้ยินเห็นไหมที่ไปแห่ข้างรถก็ได้ยินสมบูรณ์ทุกอย่าง
ครับ
ทั้งๆที่กลางข้างยังไม่ต่อทำไมยังไม่ต่อเพราะว่ายังไม่มี power แล้วก็ยังไม่ได้ใส่ดอกเนี่ยหลายอย่างตู้ยื่นก็ยังไม่ได้ใส่หลายอย่างในเอกซาวก็หลายอย่างเพราะว่าหนึ่งเราอิงของลูกค้าเป็นหลักพยายามทำของลูกค้าขายก่อนให้ลูกค้าออกงานได้ก่อนของตัวเองก็สมบูรณ์เต็มที่ก็จะประมาณนี้
ครับ อันสีน้ำเงินคืออะไรเนี่ยครับทำไมผมคันนี้ไม่เห็นคันอื่นมีเลยครับ
อันนี้ก็เป็นตัวทีเด็ดอีกหนึ่งตัวที่แนะนำให้ทุกคนใช้ทุกคนที่ ใช้ เอ็ม สอง เนี่ยแต่อยากได้เสียงไมดัสเนี่ยพี่แนะนำเลยว่าตัวนี้โอ้โห
ครับ
ได้เสียงที่มีมิติของเสียงมากขึ้นถามว่าเสียงดีขึ้นเยอะไหม ผมบอกกันเลยครับผมครับ ก๋วยเตี๋ยวน้ำข้นก๋วยเตี๋ยวน้ำใสเลย คือต่างกันเลยสมมติว่าเราเสียเปิดเพลงอันนี้
อ๋อ
เปิดเพลงอยู่ดีไม่ต้องปรับ อี คิว นะ
ครับ
ผ่านในช่อง mix ปุ๊บดังนี้มาผ่านที่นี้ดังอีกแบบหนึ่งก็ตามราคาแต่ราคามันก็เอาง่ายๆแพงกว่า
อ๋อ
mix เอาเนี่ยตัวเนี้ย
โอ้โฮ สูงอยู่ใช่ไหมครับ
เจ็ดแปดหมื่น mix ห้าหกหมื่นนี่เจ็ดแปดหมื่นอันนี้
อื้อฮือ
เจ็ดแปดหมื่นเนี่ย เป็นแค่ stage box ใบนะไม่สามารถ control ได้ถ้ามี mix
ครับ
นี่แหละ
<chuckles>
แต่ก็มีที่ของเขาหลายอย่าง เนี่ยตัวนี้คอนเสิร์ตใหญ่ก็ใช้ตัวนี้ทั้งหมดเลยนะคอนเสิร์ตใหญ่ระดับโลกใช้ตัวนี้แบบทั้งหมดเลยตัวนี้ถือว่าทีเด็ดเลยสำหรับไมดัส
ครับ ครับ
อย่าง cross เราเนี่ย cross เราก็มีหลายตัวทำไมถึงมีหลายตัวเพราะว่าเราแยกหลายทางกับพี่ว่าเนี่ยแยกทุกทางทุกทางแต่ละช่องคนละความถี่สำหรับ cross มันก็อุปกรณ์หลายอย่างก็ยังบด power อยู่ข้างบนอีกไป
โอ้โฮ ยังมีอีกเหรอครับ
พาไปชมข้างบนอีกเนี่ยรถรถแห่ รถแห่แต่งเนี่ยมันก็มีข้อเสียหลายอย่างหนึ่งหนึ่งวอยเจ็ดจุดห้านิ้วนะมัน ข้อเสียกันเลยครับความแรงมันแรงมันแรงมหาศาลแรงแบบเหลือๆข้าวของบนรถเนี่ยโอ้โหแทบจะพังทุกอย่างดูสังเกต
ครับ <chuckles>
สังเกตใบพัดพัดลมเนี่ยเห็นไหม
โอ้โฮ
ใบพัดพัดลมยังไม่อยู่เพราะว่าเวลาเราเปิดเนี่ยลมมันสั่นเนี่ยลมสั่นวักวักกันนะทำไมมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นพัดลมดูดอากาศข้างหลังดูพัดลมดูดอากาศข้างหลังนะดูพัดลมดูดอากาศ
อ๋อ โอ้โฮ
นี่เราเปลี่ยนตัวที่สี่แล้วนะในพัดลมดูดอากาศเนี่ยอยู่ดูดูดูเนี่ยอยู่หลัง
<chuckles>
power ของเราเนี่ย
ไม่เหลือใช่ไหมครับ
เห็นบ่ ไม่เหลือ
<chuckles>
นี่แหละเพราะว่านี่แหละข้อเสียของมันเพราะว่าทำไมมันถึงพัง เพราะว่าความดังมันเหลือคิดออกไหมถ้าเปิดแบบรถแห่แบบบอยหกนิ้วธรรมดาทั่วไปเนี่ย คือกำลังมันมีแค่นั้นอัดสุดมันก็
ครับ
มีแค่ลมออกแล้วได้แค่นั้นแต่วอย
ครับ
เจ็ดจุดห้า เนี่ยมันเหลือมหาศาลกำลังเพราะว่าหนึ่ง power จากเราขับแต่ก่อนขับสี่โอห์มใช่ไหมล่ะ power ทำงานแค่ประมาณ
ครับ
สามถึงสี่พัน วัตต์ แต่ตอนนี้สองโอห์มอ่ะ power ทำงาน เจ็ดพันถึงแปดพัน วัตต์ต่อข้าง
โอ้โฮ
ทำให้กำลังมันเหลือๆใน power เห็นไหมเวลาเร่งเนี่ยไฟ power ขึ้นแค่ครึ่งเดียวเองมันก็แรงแล้วสำหรับ
ครับ
ลำโพงตัวนี้เพราะว่าวัตต์ power มันจ่ายเต็มแล้วก็วัตต์เหลือแต่ข้อเสียไหมเนี่ยเนี่ย
โอ้โฮ
มันแรงเกิน
ครับ
ทำให้พลงพัดลมพังหมด อันนี้ก็ power ข้างบนนะเออ โอ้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  นี่ power ข้างบนมันก็มีหลายรุ่นหลายแบบ หลายอย่างเพราะว่าทำไมตัวนี้มีหลายรุ่นเพราะว่า เราก็พยายามเก็บ power ที่บริษัทเรามาใส่
ครับ
แต่ตัวนี้ Optimus ตัวโมนะครับไม่ใช่ว่าเป็นตัวธรรมดานะตัวข้างล่างอะ
อืม ตัวแต่งเหรอครับ
ตัวแต่งเอาง่ายๆตัวนี้เป็นตัว demo ทดสอบไฟสามเฟสสามร้อยแปดสิบตัวแท้จริงของเรา
ครับ
ตัวนี้เราก็ใช้แรงงานพอสมควรก็ถือว่าผ่านการใช้งานแต่ตัวนี้แรงกว่าตัวล่างนะแรงกว่า สองจุดห้า เค นะ
โอ้โฮ
ทำไมถึงว่าแรงกว่า
ทำไมครับ
เพราะว่ามันสอง channel ไง switching ตัวเดียวกันแหล่งจ่ายตัวเดียวกันแต่เรา จ่ายแค่สองแท่นทำให้วัตต์มันแรงกว่าเพราะว่ากำลังไฟมันไม่ตกตัวเนี้ย
ครับ
เสียงกลางมันก็ใช้สองแท่นข้างหลังไม่มีอะไรเนี่ยเก้าจุดสองกับเออเก้าจุดสี่กับหกจุดสี่เสียงกลางเนี่ยใช้แค่นี้ไม่ใช้เยอะ
ครับ
สำหรับเสียงกลางข้างบนเนี้ยเอาเมื่อกี้ที่ถามว่าอะไรนะทำไมรถลูกค้าใช้แค่ไม่กี่แท่นใช่ไหมนะป่ะทีนี้ก็จะพามาดูว่าทำไมแต่ละคันเห็นไหมที่มาจูนก็มีหลายระบบสามทางสองทางห้าทางหกทางแล้วแต่ลูกค้าอย่างบางคันมาสามทางพี่ก็เพิ่มทางอีกเพราะลดจำนวนดอกขาดของเขาครับลงไปทีนี้เรามาชมกันว่าทำไมเอกซาวถึงใช้
ครับ ครับ ครับ
power เยอะสำหรับระบบหกทางของเรานี่ระบบหกทางเราก็แบ่งออกไปหลายส่วนนะเนี่ยอันนี้ก็เป็น mid low นี่ mid low mid low คือลำโพงสองข้าง
ครับ
ทำหน้าที่ เคาะหัว snare อย่างเดียวเห็นไหมแบบเสียงกลางหนาๆพุ่งๆตัวนี้รับผิดชอบนี่
ครับ
ตัวนี้ผมตัดอยู่ที่ ร้อย ร้อยยี่สิบถึงสองร้อยเนี่ยบอกกันชัดๆเลยเลย
ครับ
ทีนี้เราจะมีเสียงกลางข้างในอีกนะเนี่ยเสียงกลางในนี้กระท่อมนี่เสียงกลางข้างในนี่อีกนะเนี่ย เสียงกลางนี้เราไปที่ mid high คือ mid mid อย่างเดียว
ครับ
เนี่ยเป็น mid อย่างเดียว mid ทีนี้เสียงกลางเราก็สี่ดอกสี่ดอกโอ้โหครับวันนี้เราก็สอนนักเรียนกระท่อมนะครับผมครับ สี่ดอกเห็นไหมเนี่ยมีสี่ดอก
ครับ
ทีนี้เนี่ยทั้งหมดเนี่ย ดังไม่เหมือนกันแต่ละช่องนะอย่างช่องเนี้ยคือการคำนวณดอกเนี่ยดอกใกล้กันเราก็ตัดความถี่หนึ่งดอกห่างกันเราตัดด้วยความถี่หนึ่งเพราะว่า
ทำไมครับ อ๋อ
เราลดจุดเฟดออก
ครับ
คือง่ายๆไม่ให้มันเฟดกันน่ะให้มันดันกันออกถ้าลำโพงมันไม่ถูกมันไม่เฟดกันมันก็จะดันกันออกข้างอัตโนมัติเนี่ยดันออกข้างอัตโนมัติเอออัตโนมัติเลยนะดันออกข้าง
ครับ ครับ
ถ้าเราตัดความถี่เดียวกัน มันก็จะเฟดกันมันก็ล็อกเสียงเป็นตรงเงี้ยเห็นไหมบางคันที่เราไปดูบนรถแห่เฮ้ย
อ๋อ
รถวิ่งผ่านทำไมเสียงกลางไม่มาวะอืมอย่างอันเนี้ยพี่ก็ตัดอันเนี้ยอันนี้อยู่ในเนาะพี่ก็ตัดสองร้อย
ครับ
ถึงพันสองเนี่ยสองร้อยถึงพันสองเลยคู่นี้ พี่ตัดก็สองร้อยถึงหกร้อยเนี่ยตัดแค่นี้
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าตัดมากอยู่นะพูดถึงตัดมากอยู่ ตามจริงเขาไม่ให้ตัดเยอะขนาดนี้แต่มันจำเป็นเพราะว่าบนรถแห่มันก็ต้องใช้ความถี่ครบพอสมควรแล้วก็จำนวนดอกที่ โอ้โหน้อยมาก
ครับ
แล้วก็จำกัดพื้นที่มากสำหรับการทำรถแห่ก็จะประมาณนี้สำหรับความถี่ที่เราตัดแล้วนี่คือสาเหตุที่เราใช้ power เยอะ
ครับ
อย่างอันนี้ก็หนึ่งแท่นเนี่ยอันนี้หนึ่งแท่นชุดนี้หนึ่งแท่นแล้วถ้าเป็นกลางสีนั้นเก้าจุดสี่หนึ่งแท่น
ครับ
เก้าจุดสี่ เก้าจุดสี่ หนึ่งแท่นเนี่ยนี่หนึ่งแท่นอันนี้ก็จะเป็น เก้าจุดสี่ อีกหนึ่งแท่นอีกเนี่ยครับ mid low เนี่ยครับ mid low เนี่ย เก้าจุดสี่ อีกหนึ่งแท่นทำไม mid low มันทำหน้าที่หนักเพราะว่าตรงเนี้ยเป็นตัวที่กินวัตต์มากเลยนะ
ครับ
คือเสียงกลางเนี่ย มันปั้นความถี่ช่วงร้อยถึงสองร้อยเฮิร์ตซ์ถือว่ายากนะถือว่ายากมาก เราจะเสียงกลางพวกนี้มาทำทำได้ไหมทำได้แต่เวลาเราไป boost อี คิวเนี่ยดอกนี้ชอบคอขาดเห็นไหมรถแห่หลายคันเสียงกลาง
อ๋อ ครับ
ชอบคอขาดเลยขาดพี่ก็เลยทำมาแก้ปัญหามี mid low เข้ามา
ครับ
คือเอาง่ายๆคือเราทำขาย เราต้องการให้ของลูกค้า ทนที่สุดทนมากแบบทนแบบไม่ต้องปวดหัวเราประมาณเนี้ยเราเราต้องแลกกับด้วยต้นทุนที่สูงของลูกค้าแล้วต้องคุยลูกค้าเข้าใจว่าเออมีลำโพงนี้ช่วยอะไรบ้างช่วยแบ่งเบาภาระอะไรบ้างประมาณนี้ไปเลยอย่างตัวเนี้ยไม่ต้องมาทำความถี่
ครับ ครับ
mid low ทำความถี่ที่เขาถนัดไปเลยอืม
ครับ
ที่ว่าไว้อย่างลำโพงเอาลำเอาง่ายลำโพงเอาลำโพงทำงานทำงานแค่เนี้ยเห็นไหม
ครับ
เยอะเนี่ยถ้าเป็นระบบสามทาง ลำโพงก็ดัดร้อยยี่สิบอันนี้ก็ สอง เค เอาง่ายๆ สองพันอ่ะเนี่ยเห็นไหมทำงานหนักไหมลำโพงเห็นไหมหนัก
หนักอยู่ครับ
ทีนี้ถ้าเรามาซอยความถี่อ่ะเอาซอยความถี่ mid low เห็นไหมเนี่ยเนี่ยซอยเห็นไหมความถี่นี้ก็สั้นลงมาเห็นไหม
อืม ครับ
mid เนี่ย mid mid เนี่ยเห็นไหมสั้นลงมาแล้วเห็นไหมเนี่ยน้ำพีแค่นี้อันนี้ก็เป็นพวกแหลม
ครับ
mid high เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเราซอยความถี่ลงมาจากที่ความถี่มันกว้างๆเราก็ซอยมันทำงานกระชับขึ้นกระชับขึ้นกระชับขึ้นเหมือนกันก็เหมือนคนเรานี่แหละเอาทำงานแค่นิดเนี่ยทำงานแค่เนี้ย
ครับ
ยังไงก็สบายไม่เหนื่อยแต่ถ้าให้คนคนเดียวทำงานกว้างขนาดนี้โอ้โหยกไม่ไหวแน่นอนนี่แหละ
ใช่ครับ อื
นี่เหตุผลที่เราใช้ตัวนี้แล้วก็เบสก็เหมือนกัน
ม
เบสทำไมเราถึงใช้ขับข้างละหนึ่งดอกนี่เห็นไหมทั้ง power bass เราจะเยอะเองเนี่ยขับข้างหนึ่งดอกมันเลยใช้
ครับ
power bass เยอะเพราะว่าเราต้องการเค้นกำลังวัตต์ของ power และดอกให้เต็มที่เต็มประสิทธิภาพอย่างแถบว่าหกนิ้วซูดา power เอโป เก้าจุดสอง เนาะ เก้าจุดสอง เนี่ยเราก็ขับข้างละสองดอกเนี่ยข้างละสองดอกเนี่ย ข้างละสองดอกนะทีนี้ตัวใหม่ของเรา เราก็ใช้ สองจุดห้า เค สองจุดห้า เค ยี่สิบห้า เค หรอก ยี่สิบห้า เค ยี่สิบห้า เค โอ้ <laughs> เนี่ยขับชิ้นละหนึ่งดอกชิ้นละหนึ่งดอกเนี่ยชิ้นละหนึ่งดอกเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเห็นไหมคิดว่าอะไรมันทำงานอิสระกว่ากัน
โอ้โหยี่สิบห้าเคใช่ไหม
ยี่สิบห้า เค อิสระกว่า
แล้วเวลามันมีปัญหาต้องทำยังไงครับ
โอ้ power แล้วก็ออกแบบเป็นพิเศษเหมือนกันนะกระท่อมคือถ้ามีปัญหาปุ๊บ มันจะไม่ดึงการร่วงทั้งหมด
ครับ
ใช่ไหมคือ power เนี่ยในความเป็นจริงเนี่ยยังไงมันก็พังแล้วไม่มีใครว่าของเองไม่พังหรอกอย่างเอโปเออถ้าร่วงก็ร่วงแค่ข้างเดียวเนี่ยข้างนี้ก็ยังใช้ได้ อย่าง สองจุดห้า เค เหมือนกันเราทำชุดป้องกันไว้ทั้งหมดเนี่ยร่วงก็ร่วงแค่แท่งอีกข้างเดียวเนี่ยพวกนี้ก็ยังใช้ได้ปกติ
อ๋อ
เราทำชุดป้องกันข้างใน power ไว้ทั้งหมดเหมือนกันสำหรับ
ครับ ครับ
ลำโพงของเรานี่แหละกระท่อมนี่คือที่มาที่ไปของการใส่ power เยอะไม่ใช่ว่า
ครับ
เราจะใส่เพื่อขายเยอะอย่างเดียวเพราะว่าเราต้องอธิบายลูกค้าเข้าใจอย่างบริษัทเนี่ยผมจะทำหมดระบบสามทางก็ทำสี่ทางก็ทำห้าทางก็ทำหกทางก็ทำก็แล้วแต่ลูกค้าแต่เราก็อธิบายให้ผลอย่างนี้แหละ
ครับ
ว่ามันทำงานยังไงยังไงยังไงเนี่ย เห็นไหมอย่างความถี่เราก็เห็นแล้วว่าถ้าให้มันทำงาน ดอกเดียวเต็มๆอย่างเงี้ยเห็นไหมมันก็หนักแต่เรามาแบ่งซอยความถี่มันทำงานของใครของมันมันก็ทำงานอิสระมากขึ้นสังเกตเลยแบรนด์เอกซาวเนี่ย
ครับ
ถ้าเป็นระบบห้าหกทางเนี่ยเสียงกลางเนี่ยหายากมากขาดแทบจะไม่เห็นมาเลยสำหรับเสียงกลางขาดเพราะว่าเราแบ่งความถี่ทุกอย่างไม่ว่าเป็นเสียงแหลมเมื่อกี้ที่เสียงแหลมก็ลืมอธิบายเนาะเสียงแหลมแล้วก็แบ่งความถี่เหมือนกันเสียงแหลมอ่ะอย่างเสียงแหลม
ครับ
พี่ก็ใช้ทั้งหมดสามแถวอย่างเงี้ยนะสามแถวอย่างเงี้ย ตามจริงอ่ะอยากใช้อันละแถวเพราะว่ามันจะไม่เฟด
ครับ
คิดออกไหมทีนี้แหลมพี่ก็แบ่งบางทีเหมือนกันอย่างตัวนี้เป็นตัวตระกูล mid high mid high แล้วก็ตัดพันสองพันสอง ถึงห้าพันเนี่ยพันสองถึงห้าพันเนี่ยเห็นไหม mid high mid high คือความถี่ที่กัดหัวชักชักชัก
ครับ
เสียงพวกเสียงคนชัดๆเนี่ยใช้ mid high เป็นหลักทีนี้ตระกูลเนี่ยอันเนี้ยแหลมซิปตัวเล็กคอมสี่ที่เป็น neo เล็กเราก็ตัด ห้าพันเนี่ยห้าพัน ถึง ยี่สิบ เค เนี่ยเห็นไหม เนี่ยแบ่งงานความถี่มันอย่างสมมติว่าถ้าเรามาตัดอย่างนี้แล้วก็
อืม
เนี่ยลำโพง horn เออลำโพง horn สั้น ลำโพงแหลมทำงานแต่พันสองเนี่ยพันสอง ถึง สอง เค เห็นไหมเนี่ย
ครับ
เนี่ยเห็นไหมทำงานหนักไหมล่ะ
หนักเลย
ทีนี้เราก็มาแบ่งครึ่งการทำงานของมันเห็นไหมจากลำโพงที่ทำงานแบบโอ้โหกูจะรอดหรือว่ากูจะไปวะเราก็สามารถแบ่งโซนความถี่มาได้เป็นประมาณนี้
ครับ
แหลมก็จะประมาณนี้โอ้โหหลายอย่างนะกระท่อมในการทำรถแห่ต้องใช้ประสบการณ์สะสมมากพอสมควรพี่ทำหลายคันถึงรู้อ่ะคือหนึ่งเอาง่ายๆคือเราต้องการให้ลูกค้าไม่พัง
ครับ
ถ้าลูกค้าไม่พัง เราสบาย เราไม่ต้องได้ไปตาม service ได้ไปตามนั้นประมาณนั้นที่เราออกแบบระบบนี้มาไม่ว่าเป็นทางด้านเบสอย่างคันนี้ก็ถือว่าอย่างคันนี้เป็นคันแรกที่เราใช้
ครับครับ
สองโอห์มวอย เจ็ดจุดห้า คันแรกนะถือว่าต้องเอามาลองดูบางคนคิดว่าโอ้เปลี่ยน power แต่พี่ทำ สองจุดห้า เค มารองรับมาแล้วเพื่ออนาคต
ครับ
ปีต่อไป
ครับ
บอกเลยว่า สองจุดห้า เค หรือ เจ็ดจุดห้า นิ้วตัวเนี้ยคู่กันมาก คือเปิดแบบเหลือคิดว่าภาพไม่เปิดแบบเหลือ
ครับ
คือเปิดแบบเหลือคือ เร่งขึ้นติดมือตึ๊ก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 ขึ้นไปจนแบบคุณอยู่ไม่ได้ประมาณนั้นเลยคือรถก็ฉีกขาดทั้งหมดเนี่ยไม่ฉีกขาดหมดเลยทุกอย่างเลยไม่เหลือแล้วตอนนี้รถแห่เอกซาวยัง
ครับครับ
record ยังไม่ได้เพราะว่าเสียงรบกวนมันเยอะ
ครับ อ๋อ
คือถ้าเราจะยอมลดเสียงลงไปเปิดแบบ แบบธรรมดาน่ะ เจ้าภาพที่จ้างไปก็ตั้งความหวังกับเราไปเยอะเออเราก็ต้องเปิดแรงกันเต็มที่เออทอดพุ่นเองเนี่ยวะ <laughs> ก็จะประมาณคือกำลังเหลือคือเหมือนกับรถเราที่เราแรงสูงไปแล้วอะ
ครับครับ <laughs> ครับ
สมมติเราซื้อรถสามร้อย สามร้อยแรงมาเงี้ยเราจะวิ่งร้อยแรงเราวิ่งไหมล่ะ เราวิ่งเราต่ำเราก็วิ่งสองร้อยแรงขึ้นเก็บไว้ในมืออีกเป็นร้อย
ใช่ อ๋อ
ไว้รองานปะทุงปะทะประมาณนี้สำหรับเนี่ยรถแห่คันนี้ก็ลองลองไปสัมผัสงานจริงดูสำหรับใครที่ยังไม่มาฟังแต่ตอนนี้ก็
ครับครับ
ยังไม่ครบครับว่า เจ็ดจุดห้า กำลังอยู่ในช่วงที่เราทดสอบกันอยู่
ครับ
ช่วงช่วงใหม่ๆอาจจะมีสะดุดบ้างนี่แหละกำลังทดสอบใกล้ลงตัวแล้วพอลงตัวปุ๊บเราก็เริ่มขายแล้วโอเคก็จะประมาณนี้กระท่อมโอ้โหไปยาวเลยวันนี้อันนี้พูดจะไม่ครึ่งนะกระท่อมบนฟังก์ชันบนรถแห่ว่าประสบการณ์ที่สะสมมามันมันเยอะมากอันนี้แค่พูดครึ่งเดียวเออคลิปหน้าก็ใครอยากรู้อะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาจะพาเจาะลึกรถแห่แต่ละคันจะรู้อะไรก็จะพาเจาะลึกเครื่องเสียงบ้านก็พาเจาะลึกทุกอย่างแล้วนี่รถแห่ก็จะพาเจาะลึกทุกอย่างว่าเป็นเนี่ยชุดกองชื่ออะไรเนี่ยที่เราใช้ว่าใช้อะไรบ้างประมาณนี้เข้าใจเข้าใจเข้าใจสักหน่อยไหมกระท่อมเนี่ย
ครับ เข้าใจอยู่ครับ
เข้าใจอยู่ครับเห็นไหมแต่งแต่งมากไหมเลยขาดเหมือนออกไม่เลย
ระเบิด
แต่งเกินอ่ะขาดมาหน้าเหล็กเนี่ย โอ้ ไม่เหลือเนี่ยขาดหมดแล้วในเหล็กเนี่ยออกไว้เนี่ยไม่เหลือฉีกหมดเลยกระท่อมเหล็กนี่แหละ